สวัสดีครับคาร์ไบรท์ โปรดักส์ขอรีวิวอีกหนึ่งคันนะครับ อันนี้เป็น Toyota รถ 3 ตอน VELOZ นะครับ ปีนี้ปี 2023 นี่สวยๆเท่ๆนะครับ สีดำตัดด้วยสีครีม รถคันนี้มาที่ร้านนี่นะครับทำหุ้มเบาะที่เห็นอยู่นี่ครับเป็นหุ้มเบาะแบบสวมนะครับ สวมทับของเดิม ทำไมเราจึงต้องสวมล่ะครับ ในเมื่อเบาะมาดีๆอยู่แล้ว แต่ว่าด้วยเหตุผลว่าเราต้องการรักษาเบาะ นะครับ ให้อยู่กับเรายาวนานนี่คือเหตุผลหลักนะครับ เลยทำตัวสวม ฉะนั้นพอเราใส่สวมไปแล้วนะฮะจะเดินทางเด็กผู้ใหญ่คนแก่อะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็ช่วยป้องกันเยอะนะครับสำหรับเบาะ นี่นะฮะ ทำสวมทับไปวันหนึ่งไม่ใช้ถอด ทุกอย่างก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิม แต่การสวมเรานะครับ เราตัดตรงรุ่น ตัดไปแล้วเป็นอย่างนี้ครับนี่ สวมไปแล้วเป็นอย่างนี้นะครับคันนี้สีครีมนะครับ นะ แล้วก็ มาพร้อมกับปูพื้นด้วยนะครับนี่ปูพื้นเป็นสีดำแล้วก็ได้สีครีมทองนะครับ สวมทับไปแล้วเป็นอย่างนี้ครับ เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูด้านหลังนี่ด้านหลังเป็นอย่างนี้ นะฮะทำกระเป๋าสองข้างซ้ายขวา หนังเราใช้ก็เป็นหนังเนี่ยฮะ หนังเทียมนะครับหนา1มิลประกอบฟองน้ำ5มิลแล้วก็ลามิเนตด้วยผ้าทีคอร์ดเราใช้ได้ในร่อนในการเย็บนะครับสำหรับเย็บเบาะรถยนต์โดยเฉพาะคือเนี่ยได้เบอร์20เลยหนาๆใหญ่ๆนะครับ ใช้ทนๆนะครับ เบาะหลังเป็นอย่างนี้ นี่ครับ สามารถจะทำงานได้เหมือนเดิมหมดทุกอย่างนะครับ เดี๋ยวผมพับให้ดูนะครับ อย่างนี้นะฮะ พอพับไปปุ๊บ นี่ครับ นี่เห็นไหมฮะ นี่แล้วผมถ่ายข้างในให้ดู เนี่ยครับแยกส่วนซ้ายขวาแยกส่วนหมดนะครับ แล้วก็ปูพื้นงานเราก็เป็นตัวหนา13มิลเก็บงานเรียบร้อยทั้งหมดนะครับนี่อย่างนี้นี่ฮะเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูอีกฝั่งหนึ่ง นี่ครับ ยังเป็นป้ายแดงอยู่นะครับ นี่ มาด้านหลังนะครับ ด้านหลังเบาะก็ยังพับได้เหมือนเดิมนะครับรถคันนี้3ตอนก็สามารถที่จะพับลงไปนะฮะเนี่ยครับ พับไปอย่างนี้ฝั่งนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ มาแบบไหนใช้งานได้แบบนั้นทั้งหมดนะครับนี่ครับ นะ แล้วก็มาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่ครับ สวยๆตัดเข้ารูปตรงรุ่นนะครับ นะ เพราะว่างานเราไม่ได้เป็นงานแบบ free size งานเป็นงานแบบ fix size นะครับ เราบริการนี่ สีนี่ตามที่ท่านเลือกเลยนะครับชอบสีไหนจัดไปตามใจชอบชอบสีครีมสีแดงได้หมดนี่ครับ นะครับเราเป็นโรงงานเย็บเป็นทั้งบ้านเป็นทั้งโรงงานนี่ครับ อยู่ลาดพร้าว124ซอยย่อยซอย9นะครับหรือโทรมาคุยกันก่อนได้นะครับที่ 0917099960 0917099960 นะครับเป็นทั้งเบอร์โทรศัพท์และ ID Line นะครับขอขอบคุณลูกค้านะครับที่ให้ถ่ายวิดีโอวันนี้ขอบคุณนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ